อืม
ผลงานชิ้นที่2ก็ทำให้อยากเข้าวัดมากขึ้นนะคะ นั่นคือชิ้นนี้ค่ะ
อยากเข้าเลยเหรอ
ครับขยับถอยหลังสักนิดและกราบลาพระพร้อมๆนะครับ
คือความยากของการชวนวัยรุ่นเข้าวัดนี่ก็คือประเด็นนะคะ หลังจากอันที่แล้วเราถูกล่อลวงตีกระบาลโดยการบอกว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันได้นะคะ ชิ้นนี้ก็ คิดว่านำเสนอไปที่ประเด็นที่มันใช่เลย
ครับพร้อมแล้วนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ
ก็คือเรื่องของความสุข จากภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์เกาหลี
สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ
จำนวน 5 แผ่นแล้วก็ ไล่ลำดับความสุขมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่แผ่นที่ 1มีความสุขสันต์หรรษาแผ่นที่ 2 ก็เริ่มน้อยลงจนถึงแผ่นสุดท้ายก็
สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
ซีรีส์ก็จบลง ซึ่งน้องก็ wrap up ด้วยประโยคว่าสุขนานกว่าถ้ามาวัด
กราบ ครับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก็สำเร็จแต่เพียงเท่านี้นะครับขออนุโมทนาบุญกุศลกับทุกท่านขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก็ขอให้บุญกุศล
คืออันนี้มันเป็นประเด็นที่เถียงไม่ได้คือเป็นประเด็นที่ดีเถียงไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้คิดเองเออเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็เป็นความจริงคือถ้าเกิดว่าวัยรุ่นอยากจะมีความสุขที่มันนานก็ให้มาเข้าวัด
ที่ท่านร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นี้จงดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
อันนี้ดูชิ้นที่ 2 ชิ้นที่2ก็เป็นเรื่องของการร้องเพลงคาราโอเกะ แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรชิ้นนี้รู้สึกจะแผ่วกว่าชิ้นนี้
ตลอดกาลนานนะครับ
แล้วก็
ในนามสำนักงานพุทธมณฑลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติต้องขอขอบพระคุณพระคุณเจ้าจากวัดโคกขมเหลา
อันนี้อาจจะเป็นชิ้นที่ convince ที่สุดก็คือเรื่องของการกินเหล้านะคะแก้วแรกก็มีความสุขดีแก้วต่อๆไปก็เริ่มแบบโศกสลดลงเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วก็วงแตก
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมไว้เป็นอย่างสูงที่ท่านได้มีเมตตา
แยกย้ายกันนะคะ ทั้งหมดนี้มันเป็นความสุขระยะสั้นนะถ้าวัยรุ่นอยากสุขนานกว่าเนี่ยก็มาที่วัด
มาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้
เป็นประเด็นที่แบบค่อนข้างดีแล้วก็ convince มากแล้วก็ไม่รู้จะยิงตรงไหนเลย
นะครับหวังว่าคงได้รับความเมตตาจากพระคุณท่านในโอกาสต่อไปนะครับ
ถ้าเกิดจะยิงก็อาจจะเป็นที่ execution ที่แบบพยายามจะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินไป
พิธี
อืม
แต่ถ้าให้ถาม
อยาก
ครับ
ว่าเราจะคิดอะไรได้มากกว่านี้เราคิดไม่ออกเหมือนกัน
ก็ขอเชิญนะครับ รับของที่ระลึกจาก
ถัดไป
ท่านเจ้าอาวาส